สวัสดีค่ะน้องมิรินวันนี้ พ่อมีนิทานเป็นบทร้อยกรองค่ะเรื่องว่า พ่อจ๊ะพ่อจ๋าเป็นนิทานบทร้อยกรองซึ่ง ในเนื้อเรื่องก็จะเป็นคำคล้องจองกันนะคะ ฟังเพราะมากเลยเดี๋ยวพ่อจะอ่านให้ฟังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปฟังกันเลยค่ะไปกันเลย
เรื่องพ่อจ๊ะพ่อจ๋าเรื่องโดยประกาศิตสุขใจ ภาพฉัตรสุดาประเสริฐสุข รอพ่อเลิกงานหน้าบานวิ่งรี่ อุ้มหนูหน่อยสิ ลูกนี้เฝ้าหา พ่อพ่อร้องเรียกเสียงเพรียกจ๊ะจ๋ายื่นหน้ายื่นตา ลูกอ้าแขนรอ พ่อรีบมาอุ้มชุ่มชื่นจริงหนอซบไหล่กอดคอ พ่อหอมทั่วตัว พ่อเล่นกับหนู ยกชูท่วมหัว แต่หนูไม่กลัว หัวเราะเสียงดัง พ่อชอบร้องเพลงบรรเลงเพราะจัง กล่อมให้ลูกฟัง โยกเยกนั่งตัก ยามหนูนึกท้อพ่อคือเสาหลัก มั่นคงแน่นหนัก ที่พักพึ่งพิง พ่อคอยปกป้อง คุ้มครองดีจริง ห่วงใยรักยิ่ง ไม่นิ่งดูดาย ดูแลอย่างดีไม่มีห่างหายเพียงพ่อมั่นหมายข้างกายก็เกินพอ อ้อมอกอบอุ่นกอดหนุนตักพ่อ สุขใจจริงหนอ ไม่ขอสิ่งใด พ่อจ๊ะพ่อจ๋า ไม่ว่าชาติไหน รักพ่อตลอดไป หมดใจหนูเลย
จบแล้วเป็นไงคะพ่อจ๊ะพ่อจ๋า น้องมิรินจะจำพ่อได้ไหมคะพ่อไม่ได้เจอน้องมิรินหลายปีเลย น้องมิรินคงจะจำพ่อได้นะคะ ถ้าพ่อเสร็จภารกิจแล้ว รักน้องมิรินนะคะ เดี๋ยวฟังนิทานเรื่องอื่นๆต่อไปของพ่อนะคะพ่อจะอ่านให้เยอะๆเลย รักน้องมิรินที่สุดในโลกนะคะ บ๊ายบาย